อืมแซ่บครับ สวัสดีครับ มากินขนมจีนด้วยกันครับ น้ำยากะทิไก่ Is it? <laughs> เป็ดโคราชครับ มากินด้วยกันเลยครับ
เออ
Okay. My one.
อืม
Two, three, four. ใส่ผักเลยครับ Mm. Is there anything? Mm. I think that's it.
อืม
Mm. Mm. เสร็จแล้วครับ อืมแซ่บครับ อืม
บ่ได้กินโดนหรอ
What's that?
One years ago.
I can't remember eating that a year ago.
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินขนมจีนน้ำยาด้วยกันเนาะน้ำยานี่ก็เป็นแบบน้ำยากะทิบ้านๆแบบโคราชโคราชนะน้ำบ่ได้กินเป็นปีแล้วเนาะน้ำก็เลย <laughs> อยากกันนะล็อกดาวน์น้ำมาละมาเด้อจ้ามามากินนำกันน้ำก็กินเบิดบ่บ่ฮู้เด้อจ้า <laughs> เต็มถ้วยอันเนี้ย อู้เสียงไทสัน น้ำยาอันแซ่บอยู่ อืมน้ำกินบ่เบิดมีตัวซอย อันนี้อันหอมด้วยจ้ะ พริกโขโอเนียนน่ะนะหัวหอมน่ะนะ นิดหน่อยนิดหน่อยแซ่บแซ่บแซ่บบ่
อืมแซ่บครับ
อืมคือเป็นทรงอันนี้สองจับหนึ่งด้วยจ้ะน้ำมัวแต่อันนี้มันอืดหรือยังไงน้ำยาน้ำเฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนด้วยจ้ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าวุ่นวายกับมันหมานะวุ่นวายกับหมาเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ยังว่าแหล้วเนาะหมาน้อยหมาน้อยก็วุ่นวายล็อกดาวน์นะจ้าท่านผู้ชมอาจจะเป็นเขาบอกว่า mid February ประมาณกลางเดือนหน้าบ่แน่อาจจะเป็นมีนาหลังอีสเตอร์อันนี้นำยังบ่รู้ว่าเขาสิ unlock ตอนใดเด้อจ้ะอืมแซ่บแซ่บเหมือนบ้านเฮาเป๊ะเลยน้ำยากะทิโคราชบ้านเองน่ะอร่อยจริงคุณเด้อ <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บเด้ออืมสุดยอดมีกึ๋นไก่กับมีไอ้ตับกึ๋นไก่
อืมก็จะ
อืมเจ
อืมกุ้งไก่
ตับไก่
ตับไก่
อืมผักชีลาวนำได้มาแต่ร้านอันร้านอินเดียก้านใหญ่อยู่ไทสันไทสันไทสันโกนขอกขอกอืมแซ่บหลายแซ่บเวอร์ใส่พริกป่นหน่อยนึงค่ะค่ะลูก อืม อยู่แต่บ้านเลยจ้ะ น้ำอยู่ในบ้านบ่ได้ไปไหนลูกน้ำก็เรียนออนไลน์ You got, you got um lesson today.
Mm, this morning I had engineering at nine, and then I think yeah, sports at ten thirty, ten fifty, something like that. And uh, I only have maths tomorrow at ten thirty tomorrow.
อืม อืมมาละ แซ่บเวอร์มาเด้อมาเด้อ ผักเยอะๆกึนไก่หู เปื่อยน้ำต้มเนาะต้มโดนเติบ แต่เมื่อคืน บ้านเฮาเป็นจั่งใดแหน่จ้าพี่น้อง ก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อจ้ะ เนาะ จักกันปานใดสิหายดอกโควิดโคหยังก็ได้ ไปซื้ออั่นผักบ่มีถั่วงอก ส่ำนี้ก็ พอแล้วล่ะ อืม อร่อยเวอร์ กิน น้ำจำได้กินครั้งสุดท้าย ตอนกลับเมืองไทย ปีปีหนึ่งแล้วล่ะ น้าเฮ็ดให้กิน แซ่บบ่
อืม
แซ่บเวอร์บ่
แซ่บครับ อืม แซ่บมากมาก
Which food you prefer?
In Thai.
Prefer Thai.
Mm.
You don't like mashed potato?
It's okay, but it gets boring.
Hmm?
It gets boring sometimes. You eat it every single day.
ฮะ
You eat it every single day. It gets boring sometimes, doesn't it? Potatoes.
กินมันกินเผือก เลาะๆแหละๆอยู่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิไปทางใด ไปได้ก็ย้าน รอบนี้สุดๆเลย อังกฤษ ล็อกดาวน์รอบก่อนยังบ่ค่อยได้ยินเด้ว่าคนแถวนี้เป็นน่ะ รอบนี้วื้อ เป็นหลายคัก ไอ้ในระยะในรอบในละแวกที่น้ำอยู่นี่ น่ากลัวมาก งานก็ยังบ่ทันได้กลับไปเฮ็ด อยู่บ้านนะ เลี้ยงหมาไปก่อน เอาอีกบ่ไปเอาอีกไหม
อิ่มแล้วครับ
ฮะ
อิ่มแล้วครับ
คืออิ่มเร็วเหรอ อันนี้ก็เป็นตึงๆกันเนี่ย น้ำกินอะโวคาโดไปมื้อเช้าอาหารเช้า เริ่มตึงแล้ว <coughs> เส้นอันนี้น้ำซื้อมาแบบว่าแบบแห้งเลยจ้ะ เอามาต้มเอาเนาะ เป็นของเวียดนามของอหย่างสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวน้ำมาขึ้นให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มีแบบน้ำกินแบบนี้แหละน้ำมันอยู่หลายปีแล้วก็ซื้อแบบนี้กิน ก็สิมีเส้นอัน เส้นใหญ่ เส้นใหญ่กว่านี้แล้วก็เส้นเล็ก แล้วแต่ใส่เนาะจ้ะ น้ำว่าเส้นใหญ่มันคืออันนั้นไหม คือไส้เดือนไหม
Little one.
ฮะ
Lambo.
ห้ามบอกกินน้ำ เพิ่งสงบสติอารมณ์นี่จ้ะเพิ่งหลับนี่ล่ะ เพราะว่า สัตว์กันอยู่สันก็ใช่สันเออ ถ้า ถ่ายตอนเขาเล่นกันนะเสียงดัง ไม่ได้ถ่ายหรอก บอกอีกบ่
Hmm?
You don't want any more.
Mm, four, thank you. Mm. Mm.
I almost full, but I can save for later. แซ่บเวอร์ คำสุดท้ายแล้ว อิ่ม
You finish. <laughs>
ฮะ
Said you finish. Start eating again.
Pudding. We going.
Mm-hmm.
โอเค พี่น้องจ้ามื้อนี้กะขนมจีนอร่อยอร่อยเนาะน้ำยากะทิ น้ำยาไก่กะทิแบบบ้านๆโคราชบ้านเฮานะเนี่ยมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พี่น้องถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำแน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าโชคดีสุขสุขคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย